ค่ะซึ่งเมื่อกี้ก็มี6ท่านด้วยกันนะคะ
心灵至善别斗，
ค่ะก็นักเรียนในชั้นของซีหมินซื่อสั้นเผยเต๋อ
新年两位，
ค่ะซึ่งซีหมินมี2ท่าน
至善班两位，
ชั้นของซื่อสั้นก็มี2
培德班两位。
ชั้นของเผยเต๋อก็มี2
啊，大部分你们讲的都很好，很清楚。
ค่ะซึ่งแต่ละท่านขึ้นมาพูดเนี่ยนะคะก็ล้วนพูดได้ดีนะคะเดี๋ยวก็ชัดเจน
你们现在要听清楚了。
ค่ะก็อยากจะให้อาวุโสทุกท่านนะคะเราฟังให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
我们修道不要迷信的修法。
ค่ะการบำเพ็ญธรรมเนี่ยเราจะไม่แบบบำเพ็ญแบบงมงายนะ
道在各位的身上，
ค่ะซึ่งธรรมะเนี่ยเรามีแล้วอยู่ในตัวทุกคน
佛堂有仙佛有道是对的。
ค่ะซึ่งในสถานธรรมเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีธรรมะแน่นอน
本来你们要诚心做佛。
ค่ะแต่ว่าไม่ได้การที่จะเกี่ยวกับเราจะสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้น
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวเลยนะ
你自己你的灵性叫做道，叫做佛。
ค่ะว่าดวงจิตเราเนี่ยคือพุทธะนะคะเป็นจิตวิญญาณ
你往外面去找佛，永远找不到佛。
ถ้าหากว่าเรามัวแต่ไปขอข้างนอกนะคะยังไงก็ขอไม่ได้
你到往外面去找道，永远找不到道。
เราจะไปหาธรรมะข้างนอกนะคะนานแค่ไหนก็หาไม่ได้
哎，早上我要跟你们讲了，
ค่ะซึ่งอาจารย์ท่านเมตตาแล้ว
你们早上起来，谁叫你起床？
เช้าตื่นมาใครเป็นผู้ปลุก
谁叫你会讲话？
ใครเป็นคนเรียก ใครเป็นเราทำไมถึงพูดได้
谁叫你肚子饿了？
เราทำไมถึงรู้จักหิว
啊？谁叫你们的？
ใครล่ะ
啊？你的灵性，
ดวงจิตนี้นะคะ
你的灵性叫做道。
ดวงจิตนี้เรียกว่าธรรมะ
看不到摸不到哦。
จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น
早上我讲这个麦克风给你们，
ซึ่งอาจารย์ท่านก็พูดไปแล้วนะ
把电关掉，
ดวงจิตเราเปรียบเหมือนกับกระแสไฟ
他
ถ้า สวิตช์ปิด
们响了。
ก็จะไม่มีเสียง
为什么麦克风把电关掉不会响？
ทำไมปิดไมโครโฟนนะคะก็จะไม่มีเสียงดัง
跟人死掉一样，
เหมือนกับคนตายไป
送到庙去了。
ส่งไปที่วัด
还有眼睛会看吗？
เขามีตามีเหมือนเดิมนะแต่มองไม่เห็น
来ไหม
มองไม่เห็นแล้วเห็นไหม
会看吗？
เขาเห็นไหมในตอนนั้น
在庙里面的人
ผู้ที่อยู่ในวัด
呆了看不到东西，
ตายแล้วนะแต่ก็มองอะไรไม่เห็นแล้ว
嘴巴会不会讲话？
ปากก็มีอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ก็พูดได้ไหม
哎，我煮很好吃的东西给他吃，他会不会喝啊？
นะคะว่ามีของอร่อยอร่อยให้เนี่ยเขาก็ทานไม่ได้แล้ว
我们后面是仙佛，
ค่ะเนี่ยห้องผ้านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
每天你献茶给他，
นะคะเราถวายน้ำชาให้ทุกวัน
仙佛有喝掉吗？
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเดิมไหมเดิมจริงไหม
有ไหม？
你献佛就没喝茶了。
ถวายขึ้นไปสิ่งไม่ได้เดิมนะ
你们献供献佛，把你的水果吃掉吗？
เราถวายผลไม้อ่ะแล้วสิ่งสิ่งดีผลไม้ไปทานเลยไหม
有没有啊？
มีหรือไม่มี
卖你。
ไม่มี
如果你献供献佛，把你的水果吃掉，
ถ้าหากว่าถวายผลไม้เนี่ยแล้วก็มีสิ่งสิ่งลงมาเอาไปทานเลย
你们不会献那么多的水果了。
นะคะเราคงจะไม่ถวายผลไม้มากมาย
因为你都把我吃掉嘛。
เพราะว่าถวายเท่าไหร่หมดเลยไม่เหลือ
哎，本来你买这么大的，
ว่าบางทีซื้อลูกใหญ่
因为你把我吃掉，我买这么小就好了。
นะคะทานสักเกี้ยงไม่เหลือเลยเอาลูกเล็กๆถวายเลย
菜卖菜，我相信你们不会那么慷慨。
ค่ะเชื่อว่าไม่ได้ใจกว้างถึงขนาดนั้นน่ะ
上面的佛还不会吃水果，不会喝茶。
สิ่งสิ่งที่อยู่ที่ข้างหลังที่ข้างหน้าเรานะ
哎，但是我们有
ดื่มน้ำชาไม่ได้กินผลไม้ไม่ได้
恭敬的心要献供。
แต่ว่าทำไมเราต้องถวายล่ะอันนี้ก็คือการเคารพ
他是归空的佛，
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรลุแล้ว
你们是穿肉体的佛，
กลับคืนไปแล้ว นะคะเราก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังเป็นกายสังขาร
为什么你们可以讲活佛活菩萨？
ทำไมบอกว่าพุทธะเดินดิน
因为你会喝茶嘛，
เพราะว่าเราดื่มน้ำชาก็ได้
你每天要吃饭嘛，
กินข้าวก็ได้
你会讲话嘛，
พูดก็ได้
你有肉体，有尊严，假人在一起。
เรามีตัวสมมุตินะคะแต่ก็ตัวจริงสองสิ่งอยู่ด้วยกัน
仙佛没有了，
แต่สิ่งสิ่งไม่มีแล้วนะ
仙佛是一个灵体，
สิ่งสิ่งเพียงแค่เป็นกายทิพย์นะคะ
肉体没有了，
กายสังขารไม่มี
所以它叫做法身。
นะคะเรียกว่าเป็นกายทิพย์
啊，我们肉体不是不能讲法身哦，
แต่ถ้าเป็นกายสังขารนี่บอกว่าเป็นกายทิพย์ไม่ได้
我们有形象的肉体，
เรามีรูปลักษณ์ให้มองเห็น
你的灵性叫做法身啊。
แต่จิตวิญญาณเราได้แต่เป็นจิตของเป็นดวงจิตวิญญาณ
你去哪里找佛啊？请问各位，
นะคะอยากจะถามทุกท่านนะคะเราจะไปหาสิ่งที่ได้ที่ไหนคะ
往外面找还是往里面去找啊？
เราจะไปหาความศักดิ์สิทธิ์จากที่ไหนจากข้างนอกดีหรือว่าจากตัวเราเองดีคะ
从你们自己找就对了。
หาจากตัวเราเองศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
你们不要再迷信了。
จึงบอกว่าบำเพ็ญธรรมะอย่างงมงาย
哎呀，王一老师叫我去求道，
มีผู้แนะนำชวนเราไปรับธรรมะ
《心经经》里面讲得很清楚。
นะคะในจริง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 เนี่ยเขียนไว้อย่างเรียบร้อยอย่างละเอียด
名为求道，
นะคะถ้าขึ้นชื่อว่าทำรับธรรมะ
实在没有求到什么，
แต่แท้จริงแล้วไม่ได้รับอะไร
为化众生，
เพียงแค่เพื่อเวไนย
名为得道，
จึงบอกว่ารับธรรมะนั่นเอง
能悟诸者，
นะคะเมื่อผู้ที่ทำได้
破传圣道。
นะคะจึงถ่ายทอดธรรมะอันสูงส่ง
因为要度化众生，才叫做啊，你来求道。
การที่จะต้องช่วยเวไนยนะคะจะต้องมีคำเรียกจึงบอกว่ารับธรรมะ
假就假借这个名字而已。
ซึ่งอาศัยนะคะ ชื่อนะคะอาศัยชื่อนี้นะคะมาเป็นตัวแทนเฉยๆซึ่งสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
释迦牟尼佛的时候，燃灯传道给释迦牟尼佛，
พระทีปังกรนะคะถ่ายทอดธรรมะ
人家说啊，释迦牟尼求道了，
ซึ่งในตอนนั้นน่ะก็บอกว่าพระพุทธองค์เนี่ยได้รับธรรมะแล้ว
释迦牟尼怎么讲？
พระพุทธองค์ท่านตอบว่ายังไง
你谤佛，
นะคะอย่า
毁谤的谤叫做谤佛。
ทำร้าย นะคะไม่อย่าทำร้ายนะคะอย่าเข้าใจผิด
释迦牟尼说：“我本来就有道了，求什么道？”
ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยพระองค์ท่านก็ตอบนะว่าเรามีธรรมะอยู่แล้ว
燃灯古佛设计，
ซึ่งพระทีปังกรเนี่ยนะคะได้ทำสัญลักษณ์ไว้
你们实实燃灯古佛设计啊？
ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ได้รับการนะคะจุดแต้มตรงนั้นเป็นสัญลักษณ์นะ
燃灯什么？你们知道吗？
พระทีปังกร
有没有在佛灯下面求道？
พระทีปังกรคืออะไรพระทีปังกรนะคะก็คือว่าเราเนี่ยรับธรรมะนะคะซึ่งมีพุทธปฏิ
啊？你办道要不要佛灯点亮？
ซึ่งเวลาถ่ายทอดธรรมะเนี่ยก็ต้องมีพุทธปฏิ
要不要？
ต้องมีไหมคะ
要嘛，
ต้องมี
那就是燃灯灯下求道。
ซึ่งพระทีปังกรเนี่ยนะคะซึ่งความหมายตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ที่ พุทธปฏินะคะอยู่ใกล้ๆพุทธปฏิตรงนั้นรับธรรมะ
那代表护法的意思。
นะคะซึ่งเป็นการที่เรียกว่า คุ้มครองธรรมะนะ
所以清扬弘扬
ในธรรมการยุคเขียวยุคแดง
没有大开口度，
ซึ่งธรรมะนั้นยังไม่ได้โปรดช่วยครั้งใหญ่
明说不能直接讲行观窍。
พี่อาจารย์เนี่ยไม่ได้พูดอย่างตรงๆนะคะ เรียกว่าเสียงควันเที่ยวนะคะจุดยนทวาร
历代子孙卖光木，
นะคะสิ่ง
木也卖赖，不能讲，
นะคะไม่ได้พูดตรงๆ
只是养成给你知道。
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สมัยโบราณนะคะการที่จะให้ สาวกแต่ละพระองค์เนี่ยรู้ธรรมะไม่ได้พูดตรงๆนะคะ
从老夫子讲这个地方怎么讲？
ก็จะมีการพูดแบบอ้อมๆให้รู้
孔老夫子，
ท่านขงจื่อท่านว่ายังไงพูดถึงจุดนี้ว่ายังไง
我都一以贯之，吾道一以贯之。
นะคะว่าหนึ่งทะลุเป็นหมื่น
朝闻道，夕死可矣。
ค่ะซึ่งเช้าได้ธรรมะเย็นตายไปไม่เสียดาย
方寸宝地，
หรือเป็นสถานที่ที่เรียกว่าล้ำค่าที่สุด
至善宝地。
นะคะเป็นสถานที่ที่งดงามที่สุดนะ
哎呀，诗词里面讲的求偶，
นะคะเดี๋ยวก็พูดถึงชิวเอ๋อ
山上有一个凹地的地方。
ซึ่งอยู่บนเขานะคะก็จะมีที่นะคะที่เหมือนกับจุดยานทวารนะคะ
那里面小鸟，黄色的小鸟住在凹地的里面。
เป็นภูเขา ซึ่งก็จะพูดอ้อมๆนะคะว่าอยู่ในที่ตรงนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆเขาตรงนั้นน่ะนะคะก็จะมีนกตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ตรงนั้น
反正小鸟，很小的鸟，还没长大的鸟，
นะคะท่านเปรียบว่าเป็นนกที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเป็นนกที่ยังตัวเล็ก
它的羽毛全部是黄色的。
ซึ่ง นกตัวนี้นะคะในขน ของนกตัวนี้เป็นสีเหลือง
啊，他为什么要讲那个鸟？哪里的意思啊？
ซึ่งอาจารย์พูดตรงนี้นะทุกคนฟังแล้วอาจารย์งงๆนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเรียน ซึ่งอาจารย์พูดถึงในสมัยนักปราชญ์ในสมัยโบราณการที่จะบอกจุดนี้ ไม่ได้บอกตรงๆก็จะเอาเปรียบเทียบนะคะมาบอกให้แบบเป็นปริศนานะคะเป็นสถานที่เป็นภูเขาเป็นอะไรนะคะซึ่งเป็นความลับสุดยอดของฟ้านี่เป็นสมัยนักปราชญ์โบราณนะคะที่ได้รู้ธรรมะจุดนี้
山有一个凹地的地方，
อยู่ในเขานะคะก็จะมีภูเขา
你看是不是一个山啊？
ในจมูกเราเนี่ยเหมือนกับเขาไหมตรงที่จมูกตรงนี้สูงสุดอะนะคะเวลานอนลงไปอะ
你习惯一下，
ปลายจมูก
习惯一下是凹进去了。
เลขที่เมื่อเรานอนลงไปใช่ไหมปลายจมูกเนี่ยจะสูงที่สุดเลยแล้วเรามือของเราเนี่ยไหลตามลงไปจุดที่ต่ำที่สุดก็คือจุดยานทวารใช่หรือไม่ใช่คะ
这个里面一个小鸟，黄色的小鸟，
ค่ะก็จะบอกว่าในที่ตรงนั้นน่ะก็จะมีนกตัวเล็กๆตัวหนึ่งเป็นสีเหลือง
是你的灵性了，
นั่นแหละหมายถึงจิตวิญญาณที่สติของจิตวิญญาณ
เข้าใจไหม
อย่างนี้เข้าใจไหมคะ
因为那个时候没有大开普度，
ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยคือไม่ได้ถ่ายทอดนะคะแบบง่ายๆอย่างนี้
玄关两个都不能讲。
พูดถึงจุดยานทวารก็พูดไม่ได้
所以孔老夫子就2000年。
ฉะนั้นนักปราชญ์โบราณอริยเจ้าโบราณทั้งหลายเนี่ยพยายามที่จะบอกจุดนี้เป็นปริศนาให้คนทั้งหลายได้รู้
你们往山上去找凹地的地方，就秋鹅。
ค่ะซึ่งใน บอกว่าไปหาจุดหลุดพ้นต้องคือไปอยู่ที่ภูเขานะคะอยู่ที่หุบเขาอะไรอย่างนี้
那边有住的那个云满黄鸟，
นะคะมีที่ตรงนั้นมีสิ่งมีนกอาศัยอยู่
小鸟的意思，黄色的小鸟，
ค่ะซึ่งก็จะเป็นปริศนาตรงนี้นะคะ
黄色的小鸟是你的灵性啊，
นะคะนี่หมายถึงจิตวิญญาณที่สติของจิตวิญญาณ
เข้าใจไหม哎，你没有求到，我们现在求到，都知道圣人连心观你不敢讲。
ค่ะซึ่งตอนนี้เราทุกคนเนี่ยรับธรรมะแล้วเรารู้สึกนะคะว่าเอาง่ายๆนี่อาจารย์ก็ชี้เรารู้แล้วนี่แต่ว่าในสมัยโบราณเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่มีใครรู้แล้วอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกนะคะแต่ไม่รู้บอกยังไงนะคะต้องเปรียบเทียบ
那是从老夫子讲的，
อันนี้ท่าน
这里的两千的话，
เปรียบเทียบนะคะพยายามที่จะเปรียบเทียบให้รู้
哎，再来就老子啦。
ท่านเหลาจือว่ายังไง
老子讲这个地方怎么讲？
ท่านเหลาจือเนี่ยพยายามที่จะบอกจุดนี้ให้คุณเขารู้ว่าท่านบอกว่ายังไง
古神不熟长神经，
เทพนะคะเทพ
不行不去总天兵。
ซึ่งพระองค์เนี่ยนะคะบอกว่าเป็น เทพนะคะแบบโบราณเทพเดิมนะคะเดิม
哎，刚才张讲师讲了，
เมื่อกี้
你躺的时候，你走哪里最深的地方啊？
ค่ะนะคะว่าเทพแห่งภูเขานะคะท่านเหลาจือท่านว่าอย่างนี้นะคะแล้วเทพแห่งภูเขาว่าตรงไหนลึกที่สุดคะ
这里是不是凹进去了？
เวลานอนใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นเทพแห่งภูเขานะคะ
啊，老祖的讲的古神不死，里面有很多奥妙从那边出来。
ค่ะซึ่งพระองค์เนี่ยท่านเหลาจือก็พูดถึงเทพแห่งภูเขานะคะมีความแยบยล
是老祖两千的话，没有讲玄关窍。
นะคะอันนี้ก็คือเป็นการ เทียบ เรียกว่าเป็นการที่เปรียบเทียบนะคะระหว่าง
来，再来就释迦牟尼佛了。
พระพุทธเจ้า
释迦牟尼佛讲这里讲的最多，
พระพุทธองค์เนี่ยพูดถึงจุดนี้เยอะที่สุดเลย
因为他的历史是几千年最近的
ค่ะพระองค์เนี่ยนะคะใกล้พวกเรานะ
2561年前而已，
2,000 กว่าปีที่แล้วนี่เอง
所以他讲这一点讲了很多了。
ค่ะซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยนะคะพยายามที่จะบอกปริศนาให้คนในโลกนี้รู้ว่าอย่างไง
双林树。
นะคะว่าเป็น ส่วนหลิงก็คือเป็น ป่าเนี่ยเป็นป่าคู่นะคะป่าเขา
灵山塔，
นะคะซึ่งหลินซันก็คือเป็น นะคะอยู่ที่มีป่านะคะระหว่างป่า
紫罗林，
นะคะซึ่งเป็น อะไรนะเป็นจือเต๋อก็คือเป็นดงไผ่นะคะอยู่ท่ามกลางดงไผ่
里面所讲的别林，紫罗林就是两个树林。
ค่ะซึ่งในคิ้วของเราเนี่ยนะคะเปรียบเหมือนเป็นไผ่นะคะดงไผ่
七个林中观自在，就是你这个两个宝宝呀，
นะคะอยู่ในคิ้วสองข้าง
林中不是林边哦，
นะคะอยู่ท่ามกลางดงไผ่
啊，所以他就讲紫罗林，
นะคะก็พูดถึงตรงนี้
双林树，
นะคะหรือ นะคะดงไผ่มีคู่นะคะเป็นคู่
释迦牟尼佛的《金刚经》，
ในก็ชลสูตรนะคะของจริงกังจริง
他的菩提树，
นะคะโพธินะคะต้นโพธิ
真正的菩提在哪里
และต้นโพธิอยู่ตรงไหนโพธิ
啊？这两个宝宝呀，
นะต้นโพธิก็คือเป็นคิ้วสองข้าง
你们不要去找那个菩提树哦。
ฉะนั้นเราจะไปหาต้นโพธิ
修道跟菩提树什么关系呀？
แล้วบอกว่าผู้บำเพ็ญธรรมเนี่ยจะต้องไปหาต้นโพธิอยู่ในระหว่างกลางเนี่ย คนฟังแล้วเขารู้ไหม ถ้าไม่ได้ศึกษาจริงๆเขาไม่รู้เลย
你修道是坐在菩提树下吗？
นะคะเวลาบำเพ็ญธรรมะนะคะให้บำเพ็ญอยู่ใต้ ต้นโพธิ
你怎么做也不能成道。
แล้วบางคนก็ฟังแล้วแค่นี้ใช่ไหมเขาก็พยายามที่จะไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพธิ
释迦牟尼佛这么明白告诉各位，
ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งแต่ละพระองค์เนี่ยพยายามที่จะบอกกับคนในโลกนี้
你这两个宝宝就是菩提树下。
นะคะบำเพ็ญใต้โพธินะคะต้นโพธิ
哎，我们那个观音菩萨的对联怎么讲？
ซึ่งพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะก็จะมี นะคะเป็นตัวหนังสือสองฝั่งนะคะเรียกว่าภาษาจีนว่าตุยเลียง
紫罗林中观自在。
เจอเต๋อหมายถึงในถ้ำกลางดงไผ่นะคะมีตัวจริงนะคะที่สถิตอยู่นะคะอย่างอิสระ
白莲台上现如来，
นะคะ
碧莲台下现如来。
ซึ่งอยู่ใน ดงไผ่ตรงนี้นะคะก็จะมี ตัวจริงนะคะซึ่งสถิตอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
哎，为什么观音菩萨修道跟你们讲紫罗林什么关系呀？
ทำไมพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะถึงพูดถึง นะคะต้นไผ่ตรงนี้ทำไมนะคะ
紫罗林是两个宝宝呀。
ถ้าคนที่รู้ภาษาจีนใช่ไหมไปอ่านแล้วเนี่ยก็จะงงเหมือนกันนะคะคืออะไร
两个宝宝的中间自在的佛性啊。
จึงบอกว่า พระพุทธองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะก็บอกว่าอยู่ระหว่าง นะคะระหว่างดงไผ่นี้
简单讲，观音菩萨叫你们找你的菩萨在祖德林把怀中那个佛性。
ซึ่งตัวหนังสือจีนนะคะก็จะมีสองฝั่งนะคะเขียนเป็นตัวเรียงนะคะลงมาจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นปริศนาธรรมนะคะให้คนในโลกนี้รู้นะธรรมะเนี่ยอยู่จุดนี้นี่เองนะคะไม่ต้องไปหาที่อื่นนะคะ
白莲台上现如来。
ยูไลพระยูไลเนี่ยนะคะบำเพ็ญอยู่ตรงนี้นะคะก็จะปรากฏพระยูไลขึ้นมานะคะพระยูไลอยู่ตรงนั้น
你的心关窍里面有一个如来的佛，
นะคะเป็นพระยูไลพระยูไลอยู่ตรงนั้นน่ะ
如来不来，有来不来，不来有来。
คำว่าอยู่ไหลใช่ไหม เป็นพระนามนะคะหรือเป็น
什么叫做如来两个字啊？
เรียกว่า คำว่าอยู่ไหลจริงๆแล้วพูดถึงจิตเดิมนะ
你说他不来，哎，他已经在里面了。
นะคะคำว่าไหลคือมานะคะ มีอยู่แล้วนะคะความหมายแท้จริงก็คือว่า พระองค์นี้มีอยู่แล้วซึ่งอยู่ข้างในอยู่แล้วเรียกว่าอยู่ไหล
有来你看得到吗？
เมื่อ มีอยู่เรามองเห็นไหม
看不到了。
ก็มองไม่เห็น
所以叫做如来有来不来，有来好像不来，不来又有来。
นะคะเดิมมีอยู่แต่ว่ามองไม่เห็นบอกว่าไม่มีก็มีเป็นแบบนั้นความหมายคือตรงนั้น
简单讲，佛经里面叫做真空妙有。
นะคะจึงบอกว่าเป็นความเป็นภาวะนะคะมีอยู่นะคะแต่จับต้องไม่ได้
现在我们师父师母两位老人家，
ซึ่งตอนนี้พระธรรมจารย์ชายและหญิง
这点端是手指开你本性的道，
อาศัยมือของปีหนังสือนะคะก็มาเปิดประตูนี้ให้กับเรา
那一点叫做如来啊！
ตรงนี้แหละเรียกว่าอยู่ไหลนะ
清楚啊，如来是你的佛性。
คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะพูดได้หลายอย่างนะคะเป็นอยู่ไหลก็พูดได้เป็นจิตเดิมก็พูดได้เป็นพุทธภาวะก็พูดได้
不是如来佛的如来。
นะคะแต่ทีนี้ไม่ใช่ที่จริงอ่ะมีสิ่งพระองค์หนึ่งอยู่ไหลก็มีนะคะพระอยู่ไหลก็มีแต่ไม่ใช่หมายถึงพระอยู่ไหลองค์นั้นนะ
每个人都有如来。
นะคะซึ่งทุกคนอ่ะมีอยู่แล้วนะคะพระอยู่ไหลซึ่งอยู่ในตัวเองอยู่มีอยู่แล้ว
你没有如来的举手。
มีไหมมีคนไหนที่เราไม่มีพระอยู่ไหลอยู่ในตัวเราอ่ะมีหรือไม่มี
哎，我告诉你们，
อาจารย์จะบอกให้
没有来，你出来这里，我给你知道这个。
พระยูไลอ่ะเรามีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนก็คือสิ่งดวงนี้แหละสิ่งเดิมของเรา
找不到的人来这里，
มีไหมถ้าไม่มีมาหาอาจารย์ได้อาจารย์ชี้บอกให้
马上给你知道，
อาจารย์ให้เรารู้ทันทีเลย
好不好？
ดีหรือไม่ดีคะคนไหนยังรู้ไม่รู้
我在山上一个老和尚，
มีบนเขานะคะมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
山下一个小徒弟就山上去修道了，
มีลูกศิษย์คนหนึ่งติดตามบำเพ็ญธรรม
修了3年，
บำเพ็ญมา3 ปีแล้ว
他每天煮开水，
ลูกศิษย์คนนี้ทุกวันเนี่ยต้มน้ำชาให้อาจารย์
经过3年了，
เวลาผ่านไป3 ปี
哎，有一天就跟老师傅讲，
วันหนึ่งก็มาบอกอาจารย์
哎，老师傅啊，
อาจารย์
我跟你修到3年，
บำเพ็ญอากับอาจารย์มา3 ปี
没见到你的道在哪里。
ไม่รู้เลยอาจารย์จะสอนธรรมะอะไรเรา
哎，老师傅听了，
อาจารย์ฟังแล้ว
啊，你不知道道在哪里吗？
ยังไม่รู้เหรอธรรมะอยู่ตรงไหน
啊，不搞不搞。
คุกเข่ามาใกล้ๆเลย
哎，那个小徒弟就跪在前面，
ลูกศิษย์คนนี้ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆอยากรู้
老和尚拿个拐杖就锵
นะคะอาจารย์เนี่ยใช้ไม้เท้าเนี่ยฟาดที่หัวเลย
打下去，打小徒弟的头上，锵，
เมื่อตีลงไปปุ๊บ
和尚就问了，
นะคะอาจารย์ก็ถาม
痛不痛啊？
เจ็บไหม
这，那就知道嘛。
นั่นแหละรู้จักเจ็บเนี่ยคือธรรมะ
哦，他摸一摸，哎，对。
ใช่เนาะ
如果你们不知道的人出来这里，
ถ้าหากคนไหนยังไม่รู้ใช่ไหมเข้ามาเลย
我刚考题你，
มาหาอาจารย์อยู่ข้างหน้า
哎，我拿这个来把你打一下，
เอาไมโครโฟนทีเดียวก็พอ
痛，反正你会痛的啦，
ให้รู้ทีเดียวนะคะให้รู้นะคะว่ามีธรรมะ
谁叫你痛啊？
แล้วใครล่ะใครบอกเราให้เรารู้จักเจ็บอ่ะ
啊？如果你不会痛，你没有如来佛，
ถ้าหากไม่รู้จักเจ็บในตอนนั้นอ่ะพระอยู่ไรไม่อยู่แล้ว
ใช่ไหม因为你没有灵性嘛，
จิตวิญญาณดวงนี้ไม่อยู่แล้ว
这个肉体不会痛啊，
กายสังขารของเราไม่เจ็บ
不会送到庙去烧掉。
ต้องเอาไปที่วัดแล้วไปเผาแล้ว
所以我们的灵性叫做如来，
ฉะนั้นจิตเดิมของเรานะคะเรียกว่าอยู่ไหลพระอยู่ไหล
如来两个字，如来不来，
อยู่ไหลไม่มา
不来，如去也不去。
นะคะคำว่าพระเดิม พระที่เคยมานะคะไม่มาพระที่เคยไปก็ไม่ไป
你自信说我有灵性哦，
นะคะซึ่งคือจิตดวงนี้นี่เอง
你摸过你的灵性吗？
และจิตดวงนี้เราจับต้องได้ไหมล่ะ
摸过吗？
เราไปจับต้องได้ไหม
谁叫你这里在痒啊？
แล้วบางทีอ่ะตรงนี้มันคันอ่ะ
啊？谁这叫你这里在痒啊？
ขาบางทีก็คันใช่ไหมก็รู้จักไปเก่า
啊？谁叫的啊？
ใครเนี่ยบัญชาไปเก่า
你的灵性嘛，
ก็จิตวิญญาณดวงนี้นี่เอง
菜卖菜啊！如果你喂养，那你没有灵性了。
ถ้าหากว่าไม่รู้สึกคันไม่รู้สึกเจ็บก็แสดงว่าไม่มีจิตวิญญาณ
所以灵性看不到、摸不到、闻不到。
ฉะนั้นไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงจับต้องไม่ได้
现在是大开不动，
แต่ตอนนี้ธรรมะโปรดจุดช่วยครั้งใหญ่
我们师尊师母就指到你的玄关去了。
ค่ะซือจุนซือหมูก็ชี้ทางให้เรารู้แล้วชี้จุด
这一点
จุดนี้
叫做真空妙有，
ค่ะซึ่งว่างนะคะแต่มีอยู่
空中有没有东西？没有。
มองบนท้องฟ้าเนี่ย